พี่ถ้าตรงนี้ไม่มีคนหาเจอจะได้หาป่าวะเนียนอยู่นะ
เนียนก็แย่แล้วกูถามจริง
เขาเรียกว่าดูถูกสติปัญญาคนหาภาค2ดูถูกสติปัญญาคนหาภาค2ทุกคนดูถูกสติปัญญาคนหาภาค2กันเอาปะโอ๊ยทันพอดี
เอาเจอพอดีโทษทีจอย
เฮ้ยทำได้พี่ผมทำได้แล้ว
อ้ายพี่ยังมองไม่เห็นจอเหรอ
ว่าจอจอยมันอยู่ใกล้ๆเว้ย
ไม่เห็นจริงๆเหรอ ไม่เห็นจริงๆเหรอ
ตู้คอนเทนเนอร์อะไรวะ
มาถึงกูได้คลิปเลยเหรอ
Easy
อันยองวันนี้เรากลับมาอีกครั้งหนึ่งกับเกมในตำนานอย่างเกมซ่อนหานะคะ Prop and Seek วันนี้เรามากับตี้งูพิษนะคะแล้วก็มีไรเดนด้วยแล้วก็แคนดี้โอ๊ตทั้งหมดน่าจะประมาณ 6-7 คนนั่นแหละค่ะ
Let's go!
ตาแรกของปีเป็นคน
ฮัลโหล เฮ้ยทุกคนพ่อเสือมาเล่นด้วยได้ไหมอ่ะ
ใครคือพ่อเสือ
เม้งไง
อ๋อพี่เม้ง
ก็มาดิ
ดูโอผมพี่ดูโอผมมาเลย
ดูโออ้าวเอ็งมีดูโอใหม่แล้วเหรอวะ
ไม่เอาเคแล้วไอ้นี่แม่งกากระเบิดหัวเคก่อนเลย
คือเราคุยกันเหมือนมันปิดหูฟังอยู่อะ
ไม่รู้เรื่องพี่เนี่ย
ขอบคุณ 2,500 ดาวครับจากคุณสลิธรครับผม
ไม่ไหววะกูไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไอ้สัตว์มึงอยู่ไหนใจมึงอยู่ไหนกูจะฆ่ามึงมึงอยู่ไหน
กูลืมปิดไมค์แล้วโทษทีกูไม่ตั้งใจว่ะ ขอบคุณ 2,500 ดาวนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณ1,000 ดาวพัฒพรนะครับขอบคุณครับ
โอ้โหนี่ก็ขิงกันไม่หยุดเลยเนาะ
เราไม่ได้ stream ไอ้นี่กันใช่ไหมเรา stream แบบการขิงดาวกันถูกป่ะ
อยากขิงบ้างอะโค ทุกคนอยากขิงบ้างอะอยากขิงบ้างอะ
I want candy. I want candy.
ชิบหาย
500อย่างนั้น
ชิบหาย
ไอ้ทนายกูชิบหายอย่างนี้
ตัวใหญ่ร้อนช่วงนี้ร้อนอ่ะถ้าร้อนต้องทำไงเนี่ย ร้อนต้องทำไงอ่ะพี่ บอกเขาหน่อยดิถ้าร้อนต้องทำไง
ใครอ่ะ ใครดู
ไม่โดน
ไอ้ไม้ทำอะไรเนี่ย
พี่จริงไม่โดนพี่
ไหลเด่นไหลเด่นไม่ได้ปะวะ ไหลเด่นไม่ได้เราอะไม่ได้ทั้งคู่เลย
มันต้องมีคนอยู่แถวๆนี้แหละ
ของพี่จอยได้มันเนียนเป็นด่าน
ใช่เหรอวะโอ๊ต
ใช่พี่
แต่ถ้าเกิดว่าไอ้แก๊งคนหาเนี่ยหาไรเด่นไม่เจอนะกูขำมาก
อ๋อ
ช่วงนี้มันร้อนว่ะช่วงนี้ร้อนมันเย็ดแม่ร้อนมันเย็ดแม่มันร้อนมันร้อนมันร้อนช่วงนี้ร้อน
ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
เจอคนอยากไปแบบหาวันพีชว่ะ
ไอ้อยากขโมย
นี่ไงล่ะวันพีช
แน่จริง
อ้ายพี่ยองมองไม่เห็นจอเหรอ
ว่าจอจอยมันอยู่ใกล้ๆเว้ย
ใช่เขาน่าจะอยู่ใกล้หรือเปล่า
เออ
อย่างเนียนเลย
ไอ้เคกูก็ส่งไปของมึงดาวไป
ไม่เห็นเหรอพี่เอาไม่เห็นเหรอ ไม่เห็นจริงๆเหรอ ไม่เห็นจริงๆเหรอ ไม่เห็นจริงๆเหรอ
แต่ว่า
ตู้คอนเทนเนอร์อะไรวะ
มาถึงกูได้คลิปเลยเหรอ
Easy
เอ็กกี้เอ็กกี้เงียบไว้เอ็กกี้โจจะได้คลิปแล้วเอ็กกี้
อยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่ตรง
พี่อัน พี่อัน หนูโคตรใหญ่เลย
บัมบัมมันน่ะ คือลือน่ะ
ตอนแรกมันยิงแล้วมันยิงไม่โดนเว้ย
ประตู
ตอนแรกมันยิงแล้วมันยิงไม่โดนเว้ยเฮ้ย
เอายิงโดนแล้วไงยิงโดนแล้วแพ้อยู่ ใจเราเมื่อกี้นายแพ้นี่หว่าใช่ปะ
โอเคสวย
หากูเจอดีกว่าหากูเจอดีกว่า
เอาว่ะมาถึงได้คลิปเลยขอบคุณพี่อังค่ะ
เกย์
อะไร
เฮ้ยขอบคุณ 2,500 ดาวจากพี่เป่งนะคะขอบคุณค่ะสตาร์ปาร์ตี้ด้วยอุ้ยขอบคุณค่ะพี่เป่ง
ทำไมรู้สึกว่าวันนี้มันขิงดาวกันเยอะจังวะ
ที่ที่ปลอดภัยที่สุดคือที่ที่อันตรายที่สุด
ใครหานะ
เคหาโอ๊ต
ตลกเหรอฮะ
ไม่ตลก
ทำไมมันกระโดดแล้วมันเลยวะ
เขาอ้างเยอะจังอะ
ถ้าเกิดมึงไม่เจอจอจอยเนี่ยมึงคือมึงตาถั่วมากนะ
เฮ้ยพี่ของหนูมันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นแหละแต่ความสามารถของเคหาไม่เจอหรอก
เฮ้ย
ไอเคจริงๆอะดาวที่มึงได้อะเอาไปตัดแว่นนะ
I ain't never been with a baddie. She calm, so I added to the tally. Madison, but I'm calling her Maddie.
เร็วหาเร็ว เปลี่ยนของแล้วเนี่ยเปลี่ยนของแล้ว
ได้
yes
เฮ้ยเอกกี้ชนะแล้วเห็นของจอยเปล่า
ของพี่อังโคตรใหญ่เคมึงหาไม่เจอนี่คือมึงเอาตาแบบว่าเอาไปจุ่มกับแอลกอฮอล์นะ
ไอเคไม่เห็นจริงเหรอ ไม่เห็นจริงเหรอวะ เออ ไอเคมันไม่เห็นจริงเหรอวะ กูเดินปาดหน้ามึงเมื่อกี้นะเค โอ้ยอุ้ยหันรอบตัวใหญ่เลยอะหันรอบตัวใหญ่เลยอะอุ้ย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 
โดนแกงโดนแกง
เคโดดไปไหนอะอุ้ยโดดหาใหญ่เลยโอ้โดดหากูใหญ่เลยโอ้โอ้เอาข้ามหัวกูด้วยอะ
กระโดดข้ามไปข้ามมา
ไหนกันนี่อยู่ไหน
โอ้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 
เฮ้ยออนอย่าลอกดิออน
อุ้ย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 แกนี่วะ เอ้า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 
โอเค
เอ้าเอ้า เอ้า เอ้าเอ้าโดนไหมโดนไหม
เข้าหัวเว้ยเข้าหัวเว้ย
เคกูวิ่งตามมึงนานมากอะ
แม้ว่ามึงจะยิงคนอื่นโดนแต่มึงก็แพ้อยู่ดี
โอ้ my god
โอ้โห
โอ้ยโอเคตอนนี้ยอมแพ้เลยได้ไหม
แย่ละ กูแย่ละ ตรงนี้ได้ปะวะ โอเค
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
โอเคผมปิดตานะผมปิดตานะ
มึงใจเย็นมึงใจเย็นมึงใจเย็น
พี่โอ๊ตกับพี่โอ๊ตครับพี่โอ๊ต
ทำอะไรกันวะ
คุณเดี๋ยวเราค่อยกลับโอเคปะ
ไอพวกรู้ดี
ไม่โดนโดนหยามนะเว้ย
โอเคหาแล้วนะ
โอเค
รอเปลี่ยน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 
ขอบคุณ18ดาวนะคะจากนัทภาพร
พี่เป็น prop ไม่ใช่
เพิ่งมาดูครั้งแรกสวัสดีค่ะ
What the fuck
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ๊ตอย่าเพิ่งยิงใจเย็นโอ๊ตดูนี่โอ๊ตดูนี่โอ๊ตดูนี่
ผมเห็นในตัวเนี้ย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
พี่โอ๊ตถ้ามันรอดไปมันเอามือคืนนะถ้ามันรอดมันเอามือคืนนะ
No.
จะรู้แล้วว่าจะไปอยู่ตรงไหน เดี๋ยวจะไปอยู่ตรง เพื่อนจอยซึ่งมันอยู่ตรงนี้
จอยหายไปเลยอะ
จอยมันเงียบว่ะ
What the fuck bro
จอยมันเนียนว่ะ จอยไม่เนียนมันสอนไม่ได้ไอ้จอย มันสอนไม่ได้มึงอย่าพยายามจอย
พี่ถ้าตรงนี้ไม่มีคนหาเจอจะได้หาป่าวะ
What? Bro, what are you talking about, man?
เฮ้ยหนูว่าได้นะ พี่ลองเอากรอบออกมาดิหนูว่าได้เลยวะเนียนอยู่นะ
เนียนก็แย่แล้วกูถามจริง
เขาเรียกว่าดูถูกสติปัญญาคนหาภาค2ดูถูกสติปัญญาคนหาภาค2ทุกคนดูถูกสติปัญญาคนหาภาค2กันเอาปะโอ๊ยทันพอดี
เอาเจอพอดีโทษทีจอย
เฮ้ยทำได้พี่ผมทำได้แล้ว
เย้
โอ้โหอย่างเศร้าเลยอ่ะ
ก็เพราะมันโง่ก็เหมือนมึงกำลังดูเนี่ยมึงก็โง่
เชื่ออะไรเนี่ย
มาเลยมาเลย
บนหัวกูเลยเหรอ
ปล่อยฉันไป
พี่อังหนูอยากฝึก tracking บ้างอะพี่เป้าใหญ่ดีจังเลย เดี๋ยวหนู อุ้ยโดนอุ้ยนี่ก็โดนอุ้ยนี่ก็โดนพี่ขอฝึก tracking หน่อย
กระเป๋าเล็กๆมึงไปกระเป๋าเล็กๆสิ
ไอ้
โอนแล้วนี่
จริง
แล้วนี่ใครเนี่ยถามจริง
ห้ามบอกนะห้ามบอกนะห้ามบอกนะ
โอ้โหไม่เลย
ไอ้เคกูบอกแล้วมึงกับกูรวมกันนะไม่มีแพ้
เรารวมกันแล้วไม่มีแพ้
ไม่เอาเคแล้วไอ้นี่แม่งกากระเบิดหัวไอ้เคก่อนเลยไอ้สัตว์มึงอยู่ไหนใจมึงอยู่ไหนกูจะฆ่ามึง
ผมเห็นบนฟ้ามันมีอะไรอ่ะพี่จอย
Yes.
ใช่เหรอ
จอยเห็นบนฟ้าปะ
ถังขยะนะกลายไปเป็นหลังคารถแล้วด้วย อ่ะมึงพร้อมใจกันตายอย่างอ่ะ
ไม่เป็นไรกูจะปกป้องมึงเองไหม
อ่ะมึงไปด้วยกันเลยไป
มันขึ้นกันไปได้ยังไงวะ
เออมันขึ้นไปได้ยังไงดีกว่า แล้วเหลือใครอ่ะ
เอกกี้อย่าฝังอย่างนั้นเอกกี้
เอาตัวออกมาเอกกี้ไหนๆพี่อังไหนๆเขาก็ฝังแล้วพี่ใบ้หน่อย
ไม่ใบ้หาเอาอันเบอร์เริ่มเลย
ฟิวชั่นเขาเรียกฟิวชั่น
คุณนึกถึงเกมไหมเนี่ยไอ้ซูเปอร์บันนี่ไอ้
อันนิดเดียว
โอ้ยากเกิน ซ้ำศพด้วยซ้ำศพด้วยอะ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ